สองนักโบราณคดีซึ่งเป็นนักสำรวจของ National Geographic ทั้งคู่ใช้เวลารวมกันหลายสิบปีทำงานในผืนป่าของอเมริกากลางความร้อนและความชื้นสาหัสสากรรจ์รวมถึงการเผชิญสัตว์ป่าอันตรายและโจรติดอาวุธคือส่วนที่แยกไม่ออกจากการค้นพบขุมทรัพย์ของโลกมายาโบราณอารยธรรมที่รุ่งเรืองอยู่หลายพันปีก่อนจะอันตรธานไปอย่างเป็นปริศนาใต้ผืนป่าอันรกชัฏด้วยเหตุนี้จึงดูเหมือนเป็นเรื่องย้อนแย้งที่การค้นพบครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขาจะเกิดขึ้นตอนนั่งล้อมวงหน้าคอมพิวเตอร์ ที่สำนักงานติดแอร์ในนิวออร์ลีนส์ขณะที่เพื่อนร่วมงานของเขาฟรานซิสโก เอสตราดา เบลลีมองอยู่มาเชลโล กานูโตจากมหาวิทยาลัยทูเลนเปิดภาพถ่ายทางอากาศของป่าผืนหนึ่งทางเหนือของกัวเตมาลาตอนแรกหน้าจอไม่แสดงภาพอะไรนอกจากยอดไม้แต่ภาพนี้ถ่ายด้วยเทคโนโลยีไลดาร์และได้ย่อมาจาก Light Detection and Ranging โดยอุปกรณ์ไลดาร์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินจะยิงเลเซอร์ลงมานับพันพันล้านครั้งจากนั้นจึงวัดส่วนที่สะท้อนกลับมาเลเซอร์พันเพียงน้อยนิดที่ทะลุทะลวงมุ้ยลงไปให้ข้อมูลมากพอจะประกอบรวมเป็นภาพของพื้นป่าเบื้องล่างได้แต่ทันใดนั้นสิ่งที่เคยดูเหมือนเชิงเขาทั่วไปกลับเตะ มองไปด้วยร่องรอยทั้งที่เกิดจากอ่างเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นพื้นที่เพาะปลูกแบบขั้นบันได และคลองชลประทานสิ่งที่เคยปรากฏเป็นภูเขาลูกเล็กๆที่จริงคือพีระมิดขนาดใหญ่ด้านบนเป็นอาคารประกอบพิธีกรรมชุมชนหลายแห่งที่นักโบราณคดีหลายรุ่นสันนิษฐานว่าเป็นเมืองหลวงของภูมิภาคกลับเป็นแค่ย่านชานเมืองของมหานครยุคก่อนโคลัมบัสที่ใหญ่โตกว่ากันมากและไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่เชื่อมถึงกันด้วยทางหลวงเรียบยกระดับ ทอมัส แกเรสันหุ้นส่วนโครงการผู้เห็นข้อมูลนี้ในช่วงเวลาเดียวกันตั้งข้อสังเกตว่าผมคิดว่าเรากำลังรู้สึกแบบเดียวกันกับตอนที่นักบินอวกาศมองผ่านกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลครั้งแรก และได้เห็นว่าห้วงอวกาศว่างเปล่าทั้งหมดเหล่านั้นจู่ๆก็เต็มไปด้วยดวงดาว และดาราจักรครับนี่คือผืนป่ากว้างใหญ่ที่ทุกคนคิดว่าเกือบจะว่างเปล่าแต่แล้วพอลอกต้นไม้ออกไปก็เห็นร่องรอยของมนุษย์อยู่ทุกหนแห่งการใช้เรดาร์กำลังปฏิวัติงานโบราณคดีมายาไม่เพียงนำนักวิจัยไปสู่ตำแหน่งที่ตั้งที่เป็นไปได้แต่ยังเอื้อให้พวกเขาเห็นภาพหาย ย่อของภูมิทัศน์โบราณการสำรวจด้วยเรดาร์หลายสิบครั้งรวมถึงโครงการสำคัญเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่เปิดตัวในนิวออร์ลีนส์ โดยได้ทุนจากมูลนิธิเพื่อวัฒนธรรมและมรดกธรรมชาติของกัวเตมาลาหรือปากูนัม แพคิวนอม พอลิกภาพจำที่ยึดถือกันมายาวนานของอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในภูมิภาคที่น่าอยู่น้อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้วแทบไม่มีทางพูดเกินความจริงถึงขอบเขตที่เรดาร์สร้างความตื่นตัวให้วงการโบราณคดีมายาได้เลยครับ นักโบราณคดีชาวกัวเตมาลาเอ็ดวินโรมัน รามิเรสบอกและเสริมว่า เราจะต้องออกไปขุดค้นเพื่อทำความเข้าใจผู้สั้น หางอาคารเหล่านี้เสมอครับแต่เทคโนโลยีนี้กำลังเผยให้เราเห็นชัดลงไปว่าต้องขุดที่ไหนและอย่างไร ที่ผ่านมาเรื่องสำคัญที่เราค้นพบจากเทคโนโลยีนี้คือการพลิกแนวคิดที่ว่าพื้นที่ต่ำ ในดินแดนมายาเป็นภูมิทัศน์ ที่มีประชากรอาศัยอยู่เบาๆและมีนครรัฐปกครองตัวเองกระจายอยู่ไม่กี่แห่งการสำรวจด้วยไลดาร์แต่ละครั้งทำให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่ามายาคืออารยธรรม ที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันในขอบเขตและความซับซ้อนน่าตื่นตะลึงเป็นมหานครที่ประชากรหลายล้านเป็นเกษตรกรนักรบ และนักสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานที่พิเศษเกินกว่าที่ใครเคยนึกภาพไว้สำหรับกัวเตมาลา ซึ่งยากจนทางเศรษฐกิจแต่มั่งคั่งทางวัฒนธรรมและขุมทรัพย์เช อิงนิเวศการค้นพบเหล่านี้นำมาซึ่งความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นแหล่งโบราณคดีใหม่ๆหลายแห่งอาจกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และวัฒนธรรม เอื้อให้ประเทศสกรุยทางทางที่ยั่งยืนออกจากความยากจนได้แต่สำหรับเอสตราดา เบลลี และโรมัน รามิเรส ตลอดจนนักโบราณคดีและนักอนุรักษ์ชาวกัวเตมาลาอื่นๆ ภาพจากเทคโนโลยีล้ำยุคนี้ยังตีแผ่การพัฒนาที่น่ากังวลมากกว่าด้วยนั่นคือร่องรอยที่เห็นได้ชัดของโจรปล้นสมบัติคนตัดไม้เถื่อนพวกกว้านซื้อจับจองที่ดินและพวกลักลอบขนยาเสพติดที่ยึดครองป่าฝนใหญ่อันดับสองที่เหลืออยู่ ในทวีปอเมริกาชาวกัวเตมาลาจำนวนไม่น้อยกลัวว่าพวกเขาอาจแพ้เดิมพันในการเร่งปกป้องภูมิทัศน์และขุมทรัพย์ความเสี่ยงสูงต่างๆเหล่านั้นมรดกวัฒนธรรมรวมสำคัญที่สุดส่วนใหญ่ของประเทศอยู่ในเขตสงวนชีวมณฑลมายา Maya Biosphere Reserve ซึ่งผนวกรวมทั้งงออุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและพื้นที่สัมปทานป่าไม้ ที่อนุญาตให้ชาวบ้านตัดไม้ และเก็บผลิตผลจากป่าอื่นๆได้เขตสงวนชีวมณฑลซึ่งประกอบด้วยพื้นที่ราวหนึ่งในห้าของกัวเตมาลาเป็นที่อยู่ของเสือจากัวและนกมาคอแดงรวมถึงนกผีเสื้อสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูก ด้วยนมอื่นๆอีกหลายร้อยชนิด ป่าดิบชื้นในอเมริกากลางแทบไม่เผยความลับที่ฝังอยู่ออกมาง่ายๆ ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า นักเขียนชาวอเมริกัน จอห์น ลอยด์ สตีเวนกับเฟรเดริก แคเทอร์วูด เพื่อนศิลปินชาวอังกฤษออกสำรวจเมืองมายาที่ถูกทิ้งร้างบางส่วนในคาบสมุทรยูกานของเม็กซิโกคำบรรยายและภาพวาดพีระมิด และพระราชวังในดงไม้รกเรื้อของงอทั้งคู่ดึงดูดนักวิจัยอื่นๆให้ตามเข้าไปแต่หลังจากขุดสำรวจอยู่หลายสิบปีนักโบราณคดีก็เจาะหน้าต่างบานเล็กๆเข้าสู่โลกของมายาได้ไม่กี่บานเท่านั้น เมื่อปี สองพันเก้า นักโบราณคดีสามีภรรยาไดแอนและอาเลนเชสซึ่งปัจจุบันทำงานที่มหาวิทยาลัยฮิวสตันพยายามลองทำสิ่งใหม่ ที่การากอนเมืองโบราณในเบลิสที่พวกเขาขุดสำรวจกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เครื่องสแกนไลด้าที่เดิมใช้ในงานอุตุนิยมวิทยาและติดตามเทฟ้าได้รับการติดตั้งบนอากาศยานเพื่อช่วยทำแผนที่และสำรวจมากขึ้นเรื่อยๆพอใช้ไลด้าสำรวจพื้นที่รอบนอกเราพบว่าที่จริงแล้ว นี่คือเมืองขนาดใหญ่ ที่มีการวางผังอย่างละเอียดซับซ้อนครับ ข้อค้นพบของทั้งคู่ทำให้นักโบราณคดีคนอื่นๆ ตื่นตัวกับศักยภาพของเทคโนโลยีนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด การขุดสำรวจที่อิงข้อมูลของปากูนามให้ผลน่าทึ่งแม้กระทั่งในตีกัน ที่คอแหล่งโบราณคดีใหญ่ที่สุดของกัวเตมาลาเมืองนี้ใหญ่กว่าที่เคยคิดกันก่อนหน้าอย่างน้อยสี่เท่า และบางส่วนก็ล้อมรอบด้วยคูขนาดใหญ่ และกำแพงป้องกันที่ทอดยาวหลายกิโลเมตรสิ่งที่เผยให้เห็นยังมีพีระมิดขนาดใหญ่ และกลุ่มมอสิ่งปลูกสร้างที่เห็นได้ชัดว่าเป็นที่ตั้งของชุมชน จากเตโอตีอัวกันมหาอำนาจโบราณที่อยู่ห่างออกไปทางตะวันตกกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การพบโบราณสถานสำคัญใหม่ๆ ใจกลางตีกัน ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีการศึกษาอย่างกว้างขวางครอบคลุมที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่มายาตอกย้ำว่าไลดากำลังเปิดประตูบานใหม่ๆ โรมัน รามิเรส ผู้อำนวยการโครงการโบราณคดีตีกั้นใต้บอกและเสริมว่า เรากำลังค้นพบหลายสิ่งที่เราไม่มีทางนึกภาพออกแม้กระทั่งตอนที่เราเดินอยู่บนนั้นก็ตาม